ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้นะคะก็ เป็นวัน อาทิตย์นะคะซึ่งว่าวันอาทิตย์มาพร้อมกับสายฝนนะคะเนาะคือวันนี้เป็นวันอาทิตย์แต่ก็คือที่ร้านก็คือจะเงียบหน่อยนะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นวัน เพิ่งเข้าพรรษานะคะแล้วก็ มันก็อยู่ในในช่วงโควิดนะคะเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือ ฝนฟ้าอยู่ที่บ้านหน้าก็คือตกตลอดเลยนะคะเนาะคือตกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ตกตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็ตกตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็มาอย่างเช้าเลยนะคะก็คือเช้าวันนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์ตกตั้งแต่วันเสาร์ก็มาเช้าวันนี้เลย แต่คือจะตกไม่แรงนะคะเพื่อนๆพี่คือจะตกไม่แรงเนาะ แต่วันนี้นะคะหน้าก็จะมานำเสนอกระทะนะคะ กระทะนี้นะคะคือจริงๆแล้วหน้าเคยลงเคยลงอ่าให้เพื่อนๆพี่ได้ ได้ดูแล้วนะคะเนาะแต่ทีนี้ว่าคือมันคนละแบบนะคะเพื่อนๆพี่หมายถึงว่า อ่าอันที่หน้าลงน่ะคือด้ามของเขาคือมันจะดำนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ แต่รุ่นนี้ รุ่นนี้คือจะเป็นอ่าด้ามแดง แล้วก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเนาะถามว่า อ่าสินค้าชิ้นนี้นะคะคือมันแบบไหน คือมันตัวนี้นะคะเพื่อนๆพี่ตัวนี้มันจะเป็นมีเนียมหนานะคะ เป็นมีเนียมหนา แต่ การหนาของเขานะคะมันจะเบา มันจะเบากว่าด้ามสีดำนะคะที่ที่หน้าเคยลงแล้วก็บอกวิธีใช้ไปนะคะเนาะ แต่อันนี้คือจะเป็นมีเนียมหนา เป็นมีเนียมหนาลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวนะคะหน้าจอเนี่ยค่ะ เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าเอามาเปรียบเทียบนะคะก็คือ ลูกค้านะคะคือแต่ละท่านก็คือจะ ชอบไม่เหมือนกันนะคะคือรุ่นนั้นนะคะข้อด้อยของเขาก็คือ ตรงตูดตรงนี้นะคะก็คือมันจะมีรอยแปะนะคะคือมันจะมีมันจะมีเหมือน เขาเรียกว่าอ่ามีเนียมอ่ะจะแปะแปะแปะให้เป็นนูนๆอีกอีกชั้นหนึ่งนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะคือมันจะเรียบไปเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะคือมันจะเรียบไปเลย เนี่ยมันจะเรียบไปเลย มันคือจะเป็น ไม่มีกระปุ่มกระป่ำนะคะ คือมันจะเรียบไปเลย เนี่ยค่ะ ข้อแตกต่างนะคะ แล้วคือรุ่นเนี้ยที่นาคสั่งมาลงเนี่ย คือนาคก็อยากให้ลูกค้านะคะ คือเลือกหลายๆแบบ แต่ถ้าเอามาวางเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะขายไม่แพ้ด้ามดำเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะขายไม่แพ้ด้ามดำเลย เนี่ยค่ะ แต่ไม่ไม่หนักนะคะเพื่อนๆพี่แต่มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมีเนียมหนา ใช่ แต่คือถ้าเป็นด้ามดำอ่ะคือน้ำหนักนะ อันนี้น่าเทียบจากน้ำหนักนะ คือน้ำหนักด้ามดำอ่ะคือจะหนักกว่า แต่ละเบอร์นะคะ แต่ละเบอร์นี่คือความ ความหนักความหนาของเขาคือตัวด้ามดำจะหนักกว่าหนากว่า แต่ถ้าเป็นด้ามแดงที่นาคสั่งมาเนี่ยคือหลายๆเบอร์เนี่ย คือน้ำหนักแต่ละเบอร์ก็จะไม่เท่ากันเนาะเพราะว่ามันเล็กมันใหญ่ แต่ข้อดีของเขาก็คือตรงเนี้ยคือมันจะมันจะเนียนไปเลยเนี่ยค่ะ มันจะเนียนไปเลย มันจะไม่มีมันจะไม่มีรอยปะตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ กระทะที่นาคสั่งมาใหม่เนี่ยคือคือเป็นเป็นเป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือจะขาย ขายไม่แพ้ด้ามดำเลยนะคะ ขายไม่แพ้ด้ามดำนะคะเนาะนาคก็เอามา อ่า ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ได้ดูนะคะเนาะเผื่อ เผื่อท่านใดสนใจที่จะสั่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือราคานะคะ คือราคาจะไม่แพง ราคาจะไม่แพงนะคะเนาะ แต่นาคไม่แน่ใจนะคะ ว่านาคลงในเพจหรือยังเนาะแต่เดี๋ยวนาคก็จะลงลงในเพจเหมือนกันนะคะเนาะถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ ราคานะคะ เดี๋ยวนาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็คือสั่งได้นะคะเนาะ เป็นสินค้าที่เลยที่นาคสั่งมาขายนะคะ แล้วก็ คือ มันเป็นเนื้อที่แบบว่า เนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ยของเขามันจะไม่มีรอยอย่างนี้เลย ทุกๆเบอร์นะคะ เนี่ย ทุกๆเบอร์จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย แต่ด้ามดำนาคไม่ได้หยิบด้ามดำออกมาด้วยเนาะแต่ถ้าด้ามดำอะคือมันเขาจะเป็นนูนๆแปะไว้ตรงตูดนะคะเนาะ อันนี้คือจะเป็นรุ่นใหม่ จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ จะเป็นรุ่นใหม่ของของกระทะที่ว่านาคขายนะคะ เนี่ยใช่ คือจริงๆแล้วมันเป็นเป็นสินค้าที่แบบว่าใช้ในบ้านในครัวเรือนนะคะ บ้านนาคนะคะ มีหกเจ็ดใบ <laughs> อันไหนมาใหม่นาคก็ขนไม่ใช่อันไหนมาใหม่นาคก็ขนไม่ใช่คือต้องทดลองนะคะ คือนาคจะเป็นคนที่ชอบแบบมีเครื่องครัวเยอะมาก ในในในครัวนะคะ เนี่ย แต่รุ่นนี้ก็ไม่แพ้นะคะใช่รุ่นนี้ก็คือใช้ดีเหมือนกัน ร้อนง่ายทำความสะอาดง่าย ขัดถูง่าย คือไม่ติดกระทะนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆที่ท่านใดสนใจนะคะ ก็ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ หรือเข้าไปดูที่เพจก็ได้นะคะ เพจ Facebook ก็ได้เนาะนาคก็จะลงไว้สามที่นะคะ ก็คือช่อง YouTube ด้วย ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้ก็ สวัสดีเช้าของวันอาทิตย์นะคะ คือฝนตกแล้วก็ อ่าคือลูกค้าก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ แต่แต่ อยู่ที่ร้านนาคก็คือขายได้ตลอดนะคะเนาะคือจะมีลูกค้า ที่มาจากที่อื่นก็ดี หรือจะอยู่ในบริเวณแถวบ้านนาคก็ดีนะคะ ก็คือแวะเวียนมาซื้อกันตลอดเนาะ นาคก็คือเปิดนะคะ ก็คือจริงๆแล้วไม่หยุดนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่าคือนาคต้องมาทำงานอยู่ที่ร้านนี้นะคะเนาะก็คือ เอ่อคือมันงานหลายอย่างนะคะเนาะเหมือนที่นาคนาคทำลงลงลงไว้ในในช่อง YouTube นะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจกระทะนะคะ ก็เดี๋ยวราคาน่าจะแจ้งไว้ในคลิปนะคะ ทางร้านก็มีตั้งแต่เบอร์สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็สิบแปดนะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้สิบแปดนาคไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีหรือเปล่าเนาะแต่ที่นาคเอามาก็คือมีมีแค่สิบหก สิบสี่ สิบห้า สิบหก มีสามเบอร์นะคะสิบสี่ สิบห้า สิบหก โอเคค่ะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนาคแกะแกะเนื้อให้ดูดีกว่า เดี๋ยวนาคจะเอากล้องมาซูมให้ดูใกล้ๆ เนื้อเขาจะเนียนนะคะเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ เนี่ย เนื้อเขาจะจะเนียนนะคะเพื่อนๆในพี่ดูเนี่ยเนื้อเขาจะเนียน แล้วตูดของเขานะคะ สังเกตสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวนะนาคจะให้ดูเนี่ยค่ะ ใช่เนี่ยค่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ กับรุ่นที่นาคเคยเอามาลงนะ มันจะคนละคนละแบบไปเลย ถ้ารุ่นด้ามดำนะคะ ถ้ารุ่นด้ามดำคือตรงเนี้ยคือของเขามันจะปะปะทุกเบอร์ แต่ถ้าเป็นด้ามแดงที่นาคเอามาใหม่เนี่ยก็คือ จะเป็นกระทะแบบว่า ทั้งหน้าทั้งหลังคือจะเรียบหมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวราคานาคแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ก็สวัสดีนะคะ